นะเรทเงินเดี๋ยวนี้นะ1,000 บาทก็มีอยู่600,000เนาะ600,000กับ30,000 กีบ ก็ถือว่าอยากปกติแล้วเนาะเงินก็บ่ได้แบบว่าวาบขึ้นวาบลงคือวางนั่นเนาะตอนช่วงเมื่อกี้นี่นะป้าพี่น้องเลย มันแบบเงินกีบอ่อนค่าแห้งนะช่วงเมื่อกี้นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมันอยากอยู่ตัวกันแล้วล่ะ สบายดีสบายดีสวัสดี FC หมดทุกท่านเนาะสบายดี FC ของแม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชมขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจหลายๆเนาะ เมื่อนี้มาเปิดคลิปอยู่ป่าอยู่เราพี่น้องเอ้ย ป่าอันนี้นะเป็นป่าสวนมันเนาะป่าสวนมันสับปะหลังที่แม่น้องมินตา คนเอาไปขายเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เงินคำกำแก้วก็ไปซื้อกินเบิดพี่น้องบ่ได้ว่าได้นั่นได้นี่ดอกเนาะได้ซื้อกินหั่นละซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกนี่ละเพราะว่า เลี้ยงลูก3 คนกำลังซื้อกำลังจ่ายหลายหั่นนะพี่น้องเอ้ย คนหนึ่งซื้อก็ซื้อแบบตามๆกัน ผู้ใดถามก็ได้จักล้านเนาะ มันสับปะหลังปีนี้ ก็ถือว่าถ้าเว่าเป็นเงินกีบนี่ก็ได้หลายล้านอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ แต่หลายคนเนาะ แต่หลายคนคิดว่า ส่วนหลายสิเป็น FC ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นว่าอยู่ทางฝั่งลาวนี่ มีแต่คนรวยๆว่าซั่นใช้เงิน ใช้เงินล้านเงินแสนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามีแต่คนรวยๆใช้เงินล้านเงินแสน แต่ถ้า เป็นเงินบาทไทยกะคืออยู่ดอกพี่น้องเลยแต่ว่าอันนี้เป็นเงินกีบลาวเนาะ มันกะถ้าว่าไล่เป็นเงินบาทไทยกะ ล้านสองล้านกะมันกะบ่ได้หลายพันได้พี่น้องเลย เดี๋ยวนี้นะเรทเงินเดี๋ยวนี้นะ1,000 บาทก็มีอยู่600,000เนาะ600,000กับ30,000 กีบ ก็ถือว่าอยากปกติแล้วเนาะเงินก็บ่ได้แบบว่าวาบขึ้นวาบลงคือวางนั่นเนาะตอนช่วงเมื่อกี้นี่นะป้าพี่น้องเลย มันแบบเงินกีบอ่อนค่าแห้งนะช่วงเมื่อกี้นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมันอยากอยู่ตัวกันแล้วล่ะตามแม่น้องมิตาสังเกตนะ เพิ่นก็อยากอยู่ตัวแล้วล่ะเดี๋ยวนี้นะ หลายคนก็ว่าแม่น้องมินตาได้หลายบ่เนาะ ขายมันสำปะหลังปีนี้นะ อยู่ในสวนนี่ขายทั้งหมดนี่มี ขายทั้งหมดนี่ รวมๆแล้วนั่นได้อยู่ 4 ล้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย 4 ล้านกีบนี่แหละเนาะ 4 ล้านกว่าๆนี่ล่ะ ว่าอันมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นทักเข้ามาว่า เพิ่นทักเข้ามาถามมานะแม่น้องมินตาได้บ่ประมาณ เคยได้บ่แบบว่าปลูกมันมานี่แบบได้เป็นแสน ได้เป็นแสนบาทไทยบ่เป็นเงินไทยบ่ว่าซี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ถ้าว่าได้ขนาดนั้น โอ้ มันก็ดีแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องมินตาเฮ็ดเนี่ยมันก็บ่ได้หลายดอกเนื้อที่นี่ก็ได้ อันจ้างเขาเจ้าเบิกให้ปีที่แล้วนี่แม่น้องมินตาก็เอางัวจ้างได้พี่น้อง เอางัวให้เขาเจ้าเบิกให้เนาะ มีงัวแล้วก็กับเงินอีก 4,000 บาท <laughs> แต่ว่ามาขายมันนะหาก็ได้แค่ 4-5,000 บาท โอ้ย ยังลุบทุนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ฮอดทุนเนาะ งัวสองแม่ลูก หาก็ได้ทออันว่าอันที่ว่าเงินบาทที่อันจ้างเพิ่นหั่นละ 4,000 กว่าบาทนะเนาะ หาก็ได้คืนแต่ตัวนั้น แต่ว่างัวสองแม่ลูกหายังบ่ได้คืน แล้ววันนี้ค่าแฮงค่าปุ๋ยค่าหยัง โอ้ย แฮงไกล <laughs> บ่ได้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย มาทักทาย FC หมดทุกๆท่านเด้อ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิดสุบ่อนสุที่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะ บุญปีใหม่ สงกรานต์ ปีใหม่ลาว ปีใหม่ไทย เป็นจังใดเนาะ FC ไปเล่นไปเที่ยวม่วนบ่ปีนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตารู้สึกบ่ม่วนพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ เป็นจังใดบุเนาะ มันบ่ค่อยม่วนปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ออกไปทางใดเนาะ จังใดกะขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิดสุคนสุที่คือเก่า ถึงว่าสิบ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะ แต่ก็ยังคิดฮอดคิดถึงทุกๆคนหั่นละ แม่น้องมินตากะยังอยู่บ่อนนี้คือเก่านี่ล่ะเนาะ เพราะว่าช่อง YouTube นี่ก็เปรียบเหมือนเฮือนหลังหนึ่ง อีกเฮือนอีกหลังหนึ่งของแม่น้องมินตาเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ที่มีหลายๆคนเนาะ คอยให้กำลังใจหั้นนะพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตาก็รู้สึกดีใจเลยเนาะ ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาพุ้นแหละก็รู้สึกได้ฮู้จักกับหลายๆคนเนาะ ฮู้จักกับหลายๆคน แล้วก็ได้ฮู้จักที่มาที่ไป แบบนั่นแบบนี้ แล้วก็ได้มีประสบการณ์ ได้ฮู้จัก ได้ผ่านประสบการณ์หลายอย่างพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ นางเฝ้างัวได้พี่น้องเอ้ยจะว่างัวลักไปแล้วบ่จักงัวก็ได้ งัวกะ บ่เป็นราคาเนาะอันนี้เป็นงัวเถิกของแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยแม่ยายในเฮือนนี่ล่ะแต่ว่างัวของแม่น้องมินตานะสองตัวนะขายไปแล้วตั้งแต่ต้นปีพุ่นละ ราคานี่ก็ สองตัวนะก็มีแต่10,000กับ2,000 บาทแม่น้องมินตาขายนะ ก็คิดว่าสิเอาไว้อะนะ เอาไว้ซื้อรถไถนาเดินตามพี่น้องเลย แต่ก็ซื้อไปซื้อมาเนาะส่วนหลายก็ ซ่อมรถแน่แบบนี้นะ ซ่อมรถใหญ่รถยางนี่ละมันรถเบิดไปเบิดไปแล้วล่ะพี่น้องเลย ก็บ่ได้ยังบ่ได้ได้หยังซ้ำเนาะ จักสิว่าจังใด รอถ่าเบิ่งถ่าว่ามันขับบ่ได้เนาะ รถไถกะถ้าว่ามันไปบ่รอดอะไรจังสิซื้อบัดนี้นะที่จริงก็วางแผนก็ว่าสิให้ได้รถไถหน้าล่ะปีนี้นะ ก็คิดว่า สิได้น้ำมันสับปะหลังโฮมอันน่ะโฮมออมใส่กันสินะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ได้เนาะเฮ็ดแล้วนะมันบ่ได้ มันบ่ได้หั้นนะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดมันสับปะหลังนี่มันบ่ได้พอได้แต่ซื้อกินเนาะ ก็เลยว่าสิได้โจ้ก่อน รอถามว่าขับบ่ได้อีหลีจังสิซื้อ ก็สิพยายามหาจากส่วนอื่นตืม สิขายตัวใหม่นี่ละงัวก็ได้ถามว่ามันตายอีหลีหั้นนะพี่น้องเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังคาบได้อยู่รถไถก็ได้ บรรยากาศเมื่อนี้น่ะ ดีคักเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนบ่หนาวเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้มานั่งเฝ้าอยู่นี่แหละเมื่อวานนี้ก็มาได้พี่น้องเอ้ย มาแต่ว่ามาเฝ้าอยู่เจนั่นเมื่อวานนี่มันอากาศร้อน แต่ว่าเมื่อนี้น่ะบ่มีแดด อีกจังหน่อยก็เข้าบ้านละพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นมาปล่อยให้กินหญ้าอยู่นี่ก่อน เพราะว่าอยู่ทั้งรูมเพิ่นกับบ่มีบอนกินหั้นนะ ทักทาย FC เด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่าพี่น้องเลย หลายพื้นที่เนาะ พี่น้องมินตาขามฟังไทยไปมุกดาหารเมื่อก่อนน่ะ คนลาวมาแต่ฟังไทยมาแต่เฮ็ดเวียกเหตุการณ์เฮ็ดงานน่ะป้าพี่น้องเลย ซ้ำเอาอยู่บุญพระเวทเนาะ <laughs> เพราะว่างานบุญพระเวทมีคนหลายได้ไหมน้องมินตาก็เลยเปรียบเทียบแบบนั้นเนาะ คนหลายหลายพี่น้องเลยหลายแห้งหลายแท้หลายว่าเขาเจ้ามาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยน่ะเนาะ ส่วนว่า คนลาวที่แบบว่าข้ามไปไทยเมื่อนั่นน่ะ มีแค่น้อยๆเดียวนึงเนาะ หนึ่งในนั้นก็มีแม่น้องมินตาบอนะแล้วก็ลูกๆอีก3คนข้ามไป รับลุงอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ฝั่งนั่นหนนะ พอดีคนหลายแห้งหนนะพี่น้อง แม่น้องมินตาก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เคยไปแบบในช่วงเทศกาลแบบนี้หนนะบ่คิดว่า สิมีคนลาวมาหลายขนาดนี้ก็ยืนโตคิวโตแถวกันหลายแห้งขนาดเลยพี่น้องเลย หลายอีดีนั่นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเริ่มกลับแล้วเนาะเริ่มกลับไทยอีกแล้วไปเหตุงานเหตุการณ์อยู่พุ่นละ แล้วก็มี คือเมื่อวานนี่ก็มีทางอะนะ ลูกนาบ่าวเนาะเพิ่นมาแต่พูนทางอะนะปากซองเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดบัตรสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยคือกัน ส่วนหลายนี่ก็ หลายๆคนเตรียมตัวลงคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้นะเนาะ เตรียมตัวสิลงไปหาเงินหาคำเบิดแล้ว ยังเหลือแต่แม่น้องมินตาล่ะพี่น้องเอ้ยเฝ้าบ้าน เขา อันคนที่แบบ ถ้าบ่มีความแบบ เข้มแข็งอีหลีนี่อยู่ยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนเขาเจ้าว่าอยู่มาแล้วอยู่บ่ได้เนาะ มาอยู่บ้านเจ้าของบ่ได้มาอยู่ฝั่งลาวบ่ได้ว่าซั่น เพราะว่าหนึ่งมานี่กะความสิ้นเคยของเขาเจ้ายังบ่มีความสิ้นเนาะเคยหาเงินแต่ละมื้อเขาเจ้าเคยเก็บเงินอย่างซี่นะแล้วก็เขาเคยซื้อเคยจ่ายแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะเงินเข้ากระเป๋าทุกๆมื้อแล้วก็ซื้อจ่ายแบบสั้นนะ เขาเจ้าก็เลยอยากไปเนาะอยากไปหาเงินคือเก่า มาอยู่บ่ได้ยังเหลือแต่แม่น้องมินตาและเฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านแม่น้องมินตาว่า ให้ไปให้หมดเลย ส่วนบ้าน หมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในเฮือนซ่านนี่ เฝ้าเองว่าสั้นเฝ้าหยอกเขาเจ้านะ จะเป็นคนเฝ้าเอง ส่วนอนาต้นมันน้อยๆนี่ก็ยังมีหลายเลยพี่น้อง ยังมีหลายเนาะ มาเลี้ยงงัวมานี่นะพี่น้องเลย มาเลี้ยงงัวอยู่ป่าสวนมัน บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องเลยมานี่นะ บรรยากาศดีดีเนาะแต่ว่าแมงจักจันนี่ก็ปกติห้องหลายหลายได้อยู่ในป่าในเราแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปใส่หมดเงียบกิ๊บเลยพี่น้องเลยมื้อนี้นะ บางที่ก็เขาเจ้าติดเอาไปเบิดแล้วบ่หรือจังใด นี่อันนั้นก็เป็นป่าสวนวิกเนาะ แม่น้องมินตาขายให้น้องชายลูกหนาบ่าวเพิ่นมาซื้อเอา พี่น้องเลย ต่อไปก็สิได้เอางัวลงไปเถียงนาก่อนพี่น้องเลย เอาลงไปมัดไว้อยู่เถียงกินเฟืองคือเก่า ต่อไปแม่น้องมินตาก็สิได้เข้าบ้านแล้วเนาะ เข้าบ้านก่อนพี่น้องเลย เวียกอยู่ทางโรงเรียนกะแม่น้องมินตาเอาขึ้นมาเฮือนกะเอกสารกะยังเต็มอยู่ยังบ่ได้แล้วก็สิเข้าไปเฮ็ดเวียกพุ่นหลายบัดนี้นะ บรรยากาศดีคักมื้อนี้นะ บรรยากาศโอ้ เหมาะกับการนอนเว้นพี่น้องเลย <laughs> จังใดกะคลิปนี้เนาะ กะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเลย ขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ มาทักทาย FC คือเก่า จังใดกะขอขอบคุญขอบคุณขอบใจที่ติดตามรับชม ที่เข้ามาเป็นกำลังแฮงใจเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ กะแม่น้องมินตากะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย แค่มาทักทายฝากความคิดฮอดคิดถึง แล้วก็ขอให้พรชัยให้ทุกคนเนาะ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีใหม่ลาวไทยเด้อเนาะ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้พบกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สบายดี สวัสดี